เอ็ม วี โฟร์ค่ะ Dare no Koto wo Ichiban Aishiteru Ishiteru yo หรอ ที่หนึ่งตรงนั้นเป็นฉันได้ไหม แปลว่าเป็นเพลงแปลฮะ
แสนจะเหลือเกินมันทรมานไม่ไหวเลยเพราะว่าไม่เคยจะเป็นจะตายแล้วหัวใจ ความรักมันทำให้ฉันเจ็บแทบพลั้งตายข้างใน
เพื่อชีวิตสุดๆ นี่แหละค่ะ เพื่อชีวิตจริงๆ โอ้โห มึงขนลุกปะด้วยนะ
ท้องฟ้าในหัวใจตอนนี้มีเมฆมาคลุมตั้งมากมายจนมองไม่เห็นแม้เพียงเศษเสี้ยว ต้องรออีกนานไหม
อันนี้คือ
จนเห็นแสงไฟส่องเข้ามา
รุ่นสองเหรอคะ ใช่ปะรุ่นสองปะ
เมื่อ
เท่มาก
ในความฝันเจ้านกที่อิจฉาตัวนั้นกำลังจะ
เท่มาก
กำลังจะย้ายปีก
สยายปีก
ให้แปลกใจขึ้นอีก
มึงเป็นขนลุกขนลุกกูขนลุกจริงๆกูขนลุกจริง
ต้องแบกแบกมันเอาไว้
ๆนะนะ เพลงเลือกตั้งครับ
ฝันนั้นตลอดมา และจะได้ครอบครองสิ่งหนึ่งในหัวใจนั้นใครกันที่จะได้เธอไปช่วยทีตอบได้ไหมก็ฉันอยากรู้สื่อสารด้วยตาแต่ทำไมกลับไม่มองและจะหนีมีเพื่ออะไรก็ฉันทำได้แค่นี้แต่ยังไม่ได้สักทีแต่ไม่รู้จะให้ทำไง
ฉันต้อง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 ทำยังไง
ได้เธอและไม่ให้
เพลงรองงานเลือกตั้งปีที่แล้วแม่
ได้ใจและเธอจะมีฉันคนเดียวถ้ามีสักคนที่ต้องไป
วู้
กันสักใคร
โคตรเท่ล็อกล็อกท่ากันปัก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  ล็อกท่ากันปักปักปักนี่ เลิศ
ยืนมองและถอนหายใจทิ้ง
มึงไปเลยนะดุกันหมดเลยอ่ะโหดกันหมดเลยมึงนะ มาดูนะ เท่กันหมดเลยอ่ะมึงนะจะต้องเลือกมาดึงฉันต้องเลือกเมนกระติบเธอต้องเลือกเมนรุ่นสอง
ไม่ทันใจ
เธอต้องเลือกเมนรุ่นสองให้ได้ เอาสักคนหนึ่งเอาสักคนหนึ่งที่เธอชอบ
คนเดียวไม่เหลือใคร
เธอต้องเลือกสักคนหนึ่ง
ที่เป็นของฉันแต่ต้องสิ้นหวังต้องพังทุกครั้งเรื่อยไปเรื่องผ่านมานานแค่ไหนแต่ทรมานแต่ก็ซ้ำๆไม่เคย
ใครวะไปด้วยนะยาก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 มากยากมากยากมากยากมาก ของชิ้นหนึ่งในหัวใจนั้น
ใครกันที่จะได้เธอไป
เต้นจบก็คือดินแตกกันเลยค่ะ
อยากรู้
ดินตูนแหลกโตกกันไปเลยค่ะ
ที่เป็นเธอแต่ไปพันให้ได้
แล้วใส่รองเท้านี้ด้วยเนาะ จริง เบียวสุดอะ เออเบียวจริงอะ เพลงต่อไป ความหมายความหมายเพลงน่ากลัวมากใช่ Head Note เป็นใครกูเลือกคนนั้นแหละ Head Note Head Note โห จังหวะนี้ดีมาก ว้าย เลิศ โอ้โหหนูลูกหนูลูกหนูลูกโอ้ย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 ลูกลูก เลิศ มึงกูขนลุกกูจะร้องไห้อยู่นะ คือแบบด้วยความที่เขาเบียวจน เขาเบียวจนถึงนะเราอะเข้าใจปะ
บอกเลยต้องบอกเลย
คือละตอนแต่เพลงอะคือ บี เอ็น เค สุดๆบอกเลยว่าเพลงคือ บี เอ็น เค สุดๆชอบอะ
เบงเค แปลว่า อิสระ เพราะฉะนั้นจะมาเป็นเกิร์ลกรุ๊ปเหมือนกันไม่ได้ ขอเพลงแกงหม้อใหญ่ของเอรา อีลา ได้หรือไม่คะหรือคะ หรือคะ หรือคะ
กูรู้เลยว่าใครโดอ่ะ บาโบใช่ไหม หรือคะหรือคะหรือคะ คือถ้าหรือคะหรือคะไปอย่างงี้แล้วกูรู้เลยว่าบาโบแน่นอน อุ้ยดีมากเลยอ่ะ หรือคะหรือคะ เปลี่ยนเวอร์สุดๆได้ค่ะอำนาจเงิน อำนาจเงินทำได้ทุกอย่างค่ะช่องเนี้ย น้อง บี แอลค่ะ เพลงนี้จะจะพึ่มชื่อเพลงอะไรนะคะพิมพ์มาหน่อยสิดิฉันจะไม่ทันจริงๆแล้วทำไม donate ฉันมันเข้าระบบไม่ได้วะ เป็นบ้า ชื่อเพลงเลยนะคะขอพิมพ์ชื่อเพลงไว้ทีหนึ่งได้ไหมคะที่ฉันอยากจะ ไอ้นี่ให้จะเพลงชื่อ ฮะ เพลงอะไรแกงหม้อใหญ่ ชื่อเพลงเหรอ กูเกลียดการ donate มาสิบบาทเดี๋ยววันหลังกูจะต้องตั้งขั้นต่ำละ น้องแม่น้องมิวสิกคนเดียวอ๋อน้องชาลีไอชาลีใช่
เบงเค แปลว่า อิสระ เพราะฉะนั้นจะมาเป็นเกิร์ลกรุ๊ปเหมือนกันไม่ได้
เกลียดอ่ะ ชื่อเพลงแกงหม้อใหญ่เหรอ
ขอเพลงแกงหม้อใหญ่ของเอรา
ฮะ
อีลา ได้หรือไม่คะหรือคะ หรือคะหรือคะ
หรือค่าหรือกะ ได้สิคะ นี่แหละค่ะ เดี๋ยวกูต่อไปกูต้องทำ donate ขั้นต่ำละอะไรนะ แกงหม้อใหญ่ได้สิคะได้สิคะหรือคะหรือคะหรือคะ ได้สิคะแม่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  เพลงอะไรวะอีลาเหรอ ฮะ เป็น parody เหรอ ค่ายอะไรอะ Independent Record อะ งงอะ หนูไอเนี้ยสุกิดันดะพี่ react ไปแล้วนะลูก แต่พี่ยังไม่ได้ตัดพี่เหมือนตัดลง account เก่าที่มีผู้ติดตามแสนเจ็ดอะ ไปดูได้เด้อ พิมพ์ว่าสุกิดันดะ reaction ก็ได้น่าน่าจะขึ้นของพี่อยู่ค่ะ หรือว่าตามไปดูในแอปแดงก็ได้ครับผม ทุกคนแล้วเดี๋ยวช่องเนี้ยจะ react Four Element เด้อเผื่อใครจะมาดูพี่น้ำหนึ่งเนยที่นี่ด้วยกัน